แต่งวดนี้มั่นใจว่า มาแน่นอน
มาแน่นอน
อันไผว่าบ่มาตูดหน้าใส่กันหมด
แน่ เบิกดีละพี่น้องพี่น้องครับ คุณพ่อมั่นใจสุดๆสองและสี่
ตามเบิ่งโลด
หน่อยมันว่าแม่เอาสองใบโหลด
สวัสดีครับพี่ซีทุกช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมิน มาทำธุระ
แต่พี่พอเนี่ยแล้วว่านะซื้อเก้าหาได้เด้อลูกหลานก็ไปซื้อเก้าหาก็มาถูกเลข
อยู่ที่ตลาดสดพ่อคุณพ่อสมพงษ์พอดีครับ เมื่อนี้แอดมินสิ
ได้ใบหนึ่ง
ฝากพี่ตอนน้องคุณพ่อสมพงษ์
ซื้อน้ำพอ
คือจนโบตื่นเต้น แอดมินมาพอพ่อใหญ่สมพงษ์
เก่าเรียนงาน
มองเก่าเป้ล่าเดิมครับพี่น้องครับแต่แรกแอดมินว่าจะไปตามหาคุณพ่อสมพงษ์ที่บ้านแต่เมื่อนี้คุณพ่อสมพงษ์เดินทางเข้ามาในตลาดมาพอกันพอดีพอดีแอดมินเพจเงินเทวดาพารวยครับบอกเก้าเราสิบให้พี่น้องเฮาวันนี้หวยออกที่จังหวัดพังงาให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาด้วยครับเด้อเชื่อก็ตามกันไปครับถ้าไม่เชื่อ ก็เบิ่งผ่านเด้อครับเด้อวันนี้หวยคุณพ่อสมพงษ์แอดมินใส่คุณพ่อเขียนลงใส่กระดาษด้วยลายมือของคุณพ่อเองให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อพ่อแม่แม่ลุงปานาอา เอาไปพิจารณา ถ้าที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปเอามาเบิ่งคุณพ่อสมพงษ์กันเลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับนี่คุณพ่อสมพงษ์คุณพ่อสมพงษ์เดินมา มาหาแอดมินเองครับแอดมินให้เสียให้คุณพ่อสมพงษ์ เขียน ลงกระดาษด้วยลายมือของคุณพ่อสมพงษ์เองครับวันนี้หวยออกจังหวัดพังงาด้วยครับเด้อเชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นแล้วโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เอ้าคุณพ่อเฮ้า วันนี้ว่า
สี่สองสี่กับสองเลขวิ่ง
สี่กับสองเลขวิ่ง
บ่จับกูให้จับเอาเอง
หวยจับคู่ให้น้ำแหน่
กูให้แน่เพิ่นว่า
จับคู่ให้แน่
จับไปได้จับได้แต่ว่ามักถึงแต่ว่า
บอกแล้วเอาตัวคุณพ่อมักแล้วเนาะเอาตัวคุณพ่อมัก
ตัวจับกูตัวพอซื้อ
สี่ศูนย์
อืม
หนึ่งสี่
เอาเอาเขียนเลยพ่อ
สี่ศูนย์หนึ่งสี่
นี่ครับไอซีทั้งช่องครับเริ่มต้นๆในจุดนี้ในเพลานี้ตัวนี้เป็นงวดที่คุณพ่อให้แรกๆนะครับเด้อวันนี้คุณพ่อสิเขียน ด้วยมือคุณพ่อเอง ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาอีกหนึ่งรอบนี่เขียนมานี่พ่อ พ่อหันมาพี่พ่อ
เขียนหันไปกล่องเออเขียนก็ได้ นี่เขียนลงไป
นี่ครับวันนี้ครับ <laughs>
เจ็ดเก้าเก้า
นี่ครับพี่น้องครับ วันนี้คุณพ่อเขียนให้เองเลย
สอง
แอดมินสีเขียนลงกระดาษ
สี่
ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งอีกเท่านึงให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อ วันนี้ออกที่จังหวัดพังงา ไป เอาชูไว้จับไว้ นี่ครับพี่น้องครับ มี มีสามตัวนะบอกคุณพ่อ
มีสามตัวห้าสี่ศูนย์
โอ้ยงวดก่อนนี่คุณพ่อให้สามเจ็ดแปดสามเจ็ดแปดหรือสองเจ็ดแปดปองวดที่ผ่านมา
เจ็ดขวดเมื่อก่อน
สองเจ็ดแปดเนาะ
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดมันออกสามเจ็ดเจ็ดพี่น้องงวดนี้คุณพ่อให้
ไป
ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ สี่เจ็ดสี่เก้า
อืม
วิ่งสองและสี่เป็นโตเด่นเป็นโตวิ่งครับ คุณพ่อคุณพ่อถามเนี่ย คุณพ่อสองและสี่นี่บนหรือล่าง
ขันสองมาเป็นล่างขันสี่มาอาจเป็นบนนะ
ถ้า ถ้าสองมานี่สิเป็นล่าง
อ่า
ถ้าสี่มานี่อาจจะเป็นบน
เป็นบนเป็นล่างก็ได้
แต่ว่ามันสามารถเป็นบนและล่างได้เป็นบ่
แมนแมน
เอา
แต่แต่งวดนี้มันใจว่า มาแน่นอน
มาแน่นอน
ขันไปว่าบ่มาตูดหน้าใส่กันหมด
แน่ เบิกดีละพี่น้องพี่น้องครับ คุณพ่อมั่นใจสุดๆสองและสี่
ถามเบิ่งโลด หวดแล้วแล้วหันหากับสี่สี่กับหา
เออสี่กับห้ามันมาห้ามันบอมันมาห้ามันมาห้าศูนย์มันบอ
ฮะ
โลกโซเชียลเลย
มาพ่อ ว่าวังหันนี่สี่กับห้าแม่นบอที่พ่ออันนี้มาพ่อบอกว่าฟันสี่แม่นบอถ้าสี่ไม่มาก็ห้าจะมาแม่นบอ
แม่น อืม
โอ้มันก็เข่าอยู่ได้ล่ะ มันก็เข่าอยู่
เอาอยู่
วันนี้จับคู่ให้เท่านี้บ่เดียวนี้
ครับให้เท่านั้นละไม่หลายดอก
เออ
ถือแล้วนั่น
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ที่แน่ๆนี่เน้นเอาแม่นบอ
เออ
ที่แน่ๆเน้นเน้นเอาก็คือสอง
กลับแน่
สองและสี่
กลับแน่
กลับนำแน่
โอ้ยผู้ใดซื้อหวยเลขซ้ำนี่บ่บ่ซื้อบ่กลับกับพี่บ่าเขาเนาะ
คูณเด้
เลขแค่ฮะ
คูณเด้
เออคูณนั่นล่ะ
เออคูณก็หมายความว่าลูดแม่นบ่ล่ะ
เออ
ลูดทั้งหมดลูดสองลูดสี่บนและล่างแม่นบ่
แมน แมน
ลูดสองลูดสี่บนและล่างมันทั้งหมดยี่สิบตัวจะเป็นสี่สิบตัว สี่สิบตัวก็บ่ขาดทุนแน่เนาะคุณพ่อ
โอ้ยมันสิไปหลายปานนั้นดอกกลับกัน
เออสี่สิบตัวบ่ขาดทุนแต่ว่าก็บ่ได้หลาย
มันบ่ได้หลายปานตัวปานนั้นดอกเท่านั้นล่ะกลับกันซื่อๆ
อืม อ่า เอาแบบกลับกันไปกลับกันมา
สี่ศูนย์ ศูนย์สี่เลยก็สี่ศูนย์เท่านั้น หนึ่งสี่เลยก็สี่หนึ่งเท่านั้นกลับกัน
อืมเอามันกับบนกับล่างเลย
เก้าสี่สี่เก้าเออกับบนล่าง
เออบนมันก็จะยี่สิบ บนก็ยี่สิบตัวล่างก็ยี่สิบตัว
อันซื้อตัวละสามบาทถือว่าซื้อสี่สิบซะ สี่สิบบาท
ประมาณ โอ้
งวดนี้แล้วให้มั่นใจว่าถึงแน่นอน
วันนี้บ่พ่อโอ้งวดนี้มั่นใจอีกต่างหากหวยออก
เลขเลขเลข
หวยออกสัญจรได้งวดนี้
เห็นว่าเลขนำมีเจ็ดเก้าสี่ศูนย์ พลาดบ่อน
โอ้ โอ้มันก็
เห็นว่าให้เขียนในสมุดเขียนไปในเด้อเจ็ดเก้าสี่ศูนย์พลาดบ่อน
โอ้ มันก็หลายโตเนาะ
เอาก็เลขเนี่ยหาเอาเนี่ยหันมาแน่นอนเนี่ย
โอ้มันหลายโตแต่ว่างวดงวดนี้แล้วมันงวดนี้แล้วมันน่าสนใจแห้งคุณพ่อ
เจ็ดเก้าสี่ศูนย์
แม่นอยู่แล้วบ่หลายตัว
เอองวดนี้น่าสนใจแห้งคุณพ่อเอ๋ยงวดนี้
ไม่ซื้อหลาย
น่าสนใจมากๆเลขงวดนี้มีห้าสี่ศูนย์
อืม
หนึ่งสี่ สี่เจ็ดและสี่เก้า บอกง่ายๆว่าฟันสีเลยบอกพ่อสามโตที่คุณพ่อเขียนให้นี่ บนและล่างมาได้บนและล่างแม่นบอกคุณพ่อ
ระวังแต่สองกับสี่มันจะมา
โอ้ย เอฟ ซี ทั้งสองแห่งให้ตามให้อยู่มาพอมาเห็นพอดีพอดี เออ
ฟังไว้เมื่อมันสิสาเฮ็ดสารถ
เอาว่านี่สิเอาอะไรรถไปเฮ็ดรถกันเหรอ
เออ
แต่ว่าเข็ดมาเอาอะไรสั่งอะไรเต้นหลายมือ
ตั้งอะไร
อะไรอีกแล้วไม่เลิกบ่แล้วเทื่อบ่อะไรเร็วนี่
โอ้ยจะเป็นโกรธยังว่า
โอ
มือนั้น้ละอันเดียวแต่มือนั้นละบ่ทันมาหาเขามาฮอด
ย เออ เอาเอาเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อครับสวัสดีครับ นี่พี่น้องครับพี่น้องได้ยินจากปาก ได้เห็นคุณพ่อสมพงษ์เขียนให้เป็นโตเป็นตน ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาด้วยครับเด้อบ่มีใครรู้จริงหรอกครับว่าเลขมันสิออกตัวใดไม่มีใครรู้จริงถ้าคนรู้จริงเพิ่นรวยไปแล้วครับพี่น้องครับต้องใช้สติต้องใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเยอะๆกายพี่น้องไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งครับบ่แม่นว่าคุณพ่อให้มาจะเชื่อจมปัก ไม่ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับแอดมินสิแนะนำจักน้อยหนึ่ง ถ้าพี่น้องคิดว่าใช่ ไปน้ำกันครับ สองและสี่ของคุณพ่อสมพงษ์ สองและสี่ นี่แหละครับที่แอดมินเพจบอกว่าถึกจนบ่ตื่นเต้น ให้พี่น้องเฮา ใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ แอดมินเข้ามาธุระแอดมินเจอคุณพ่อณที่แห่งเดิมสถานที่เดิมณตลาดสดครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮา ไปเบิ่งแล้ววิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเด้อครับเด้อ หวยงวดนี้ออกสัญจรจำนักจำนาว่าหวยงวดนี้ออกสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้ แอดมินคิดว่าคนเข้าชมเยอะแน่ๆคนเข้าชมหลาย คือสิบ่มีการนอกลู่นอกทางหรอกครับเพราะว่าแต่ละคนเข้าไปมีโทรศัพท์มือถือเข้าไปด้วย เบิ่งวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อ ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึก ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำได้รวยเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ